ตอนนี้หนูนุ้ยทำยาลมแล้ว เอามาแต่ไหนหนูนุ้ย ผลิตเองครับ ฮะ ทำพลือก็ ผลิตเองครับ ยาไรถ้าว่ามันทำยากยาลมแล้วหนูนุ้ยทำขึ้นหาย ปักเสียนผีเด้ แล้วเธอทำพรือปักเสียนผี พามาบดก็ให้เนียน แต่ทำยาลม ตากแดดเข้าให้แห้งแล้วพาไปบด แต่เคล็ดลับมีอยู่ว่าการตากแดดต้องตากเวลากลางวัน แม่นนะ เสร็จแล้วพาไปบดให้นาน บดให้หนัด บดให้เนียน อ่อนว่างี้ได้สักขวดสักแก้วก็ต้องกว่าผ้า กว่าผ้า กว่าผ้า ไม่ใช่บดนั้น บดให้เนียนแจ๊กๆ นี่ ถ้าบดให้เนียนแจ๊กๆ ก็บดให้รถไฟชนแหละ โอ้ ทำปานนั้นครับ แล้วกินพรือ กินหายยาผม แต่ถ้าให้ได้ผลเร็วก็ต้องกินคู่กับยาหอมมหาเจดีย์ วัก คนเป็นลมนี่ต้องใช้ยาหอมมหาเจดีย์สักสองช้อน แล้วของผมสักสองช้อน รับรองหายเร็ว แต่ถ้าว่าเคยเป็นลม หนัดๆ ที่ให้หายเร็ววันเลยก็ใช้ยาหอมมหาเจดีย์สักสามช้อน ของผมสักช้อนพอ หายเร็ววันเลย คนแก่เป็นลมหนัดๆ ของผมไม่ต้องใส่ลงก็ได้วะนะ ยาผีไรแกโปรยเปื้อนไปครึ่งเมือง ยาโปรยนะ มันแหลงให้เสียเวลา นี่ไม่ใช่มันแหลงเอาจริง ไอ้หนูนุ้ยอันพอได้แหลงแล้วแหลงจริง พอฉันอยู่ง่ายนิดหนึ่งแหลงเอาจริง แหลงให้เสียเวลา เดี๋ยวอาจารย์โกรธเรา กี่โกรธที่ตายเราเด้ จักจิตที่แล้วเรากูมัดโยนกุดจัง ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่หนูนุ้ย ครับ ผมยอมรับครับ ว่าท่านอาจารย์นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง ให้เบอร์เนี้ยต่อเช้านี่แน่นอนแล้ว วันที่ 17 17 แน่นอนออก 977 อาจารย์ว่า 977 ดู แม่นขนาดน้อยอะ ห้องโบสถ์แต่ง อาจารย์ใช้เอง ห้องโบสถ์แต่ง หอระฆังโตด ศาลาการเปรียญลอย แต่ทำไมออกไอ้อันน่ะ เจียงไหวออกธุดงค์สักพัก แต่แม่นจริงไอ้ของอาจารย์เรา ขนาดเจิมรถเจิมวัวนี่เด็ดขาดเลยของแก เจิมวัว เจิมวัวชนนี่ โอ้ รถเจิมรถคดี ล้านบ่าวกู เจอรถได้3 วันป้ามาให้อาจารย์เจิมจนเจ็ดน ซอยหยิบแปลงปิดโต๊ะก็แปลงเจอมัว เหยียดปอเม่นโขไม่ได้เลยแกแกล้งครับ โต๊ะก็ปองเจอมัว คิดว่าจนปักเดียว ใกล้จนโอ้ เพื่อนกูป้าไปเจิม ก้อยไอ้หมอ ไอ้หมอเพื่อนมึงป้าเคยจนมาเจิม เรียกว่าเล่นเวียนแต่พอนี่ใจจน ซอยหยิบแปลงพิษกันได้แปลงเจิมรถแต่ตั้งไป กูป้าปืนมาให้แกเจอมายิงแล้วจนแต่ดินปืน นอกโยปลายเปล่าหยัดผมพอยิงโป้ง จนไปใต้ดินหลกปืนนั้น ซอยโต๊ะของแปลงปองเจิมเลยเด้พ่อแล้วนะ ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงกับท่านอาจารย์ผมยอมรับ ทีนี้พอผมได้มาพึ่งท่านอาจารย์นี่เปรียบเสมือนกับว่า พวกสัตว์เล็กที่มาพึ่งสัตว์ใหญ่ เราถ้าไม่มีท่านอาจารย์เราตายนู่น จริงนะจริงครับ เพราะเราเปรียบเสมือนเห็บแต่คอยดูดเลือดมา ทำไมมาเห็บตาย ทีนี้เรานี่ไอ้นู่นนุยนี่เท่ากับเห็บตึงอาจารย์นั้นพ่อตั้งกันนั้น ย่อจนจุนนะเจ๋งอะไร แต่มันมาแปลกๆตั้งปีไอ้พวกนี้ นายนู่นนุยอันเรียนวิชาไปแต่นี้ได้พ้นไรมั้งเลยไหม ก็ลุยกับวิชาความรู้แต่ผมเรียนได้จากท่านอาจารย์ ขั้นแรกท่านอาจารย์ว่าช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์และจะมีความสุข แต่เธอช่วยเหลือใครมั่งแล้วช่วยเหลือแล้ววันก่อน แกน้อยแกเมืองก่อน ลาดตามาวันนั้น ไปช่วยคนโตกด่าเลยผม ไปช่วยใครพี่หนูนุ้ยไม่ช่วยใครเหรอแล้วทำไมช่วยเหลือผู้อื่นโดนด่าด้วยโตกด่าครับ ไอ้ตัวอันก้าดวนมดไอ้เต่งโยตาด้นปลาตีน โอ้โยตาด้นปลาตอก ก้าดวนนี่ดวนไม่เลยยังแต่มือทีนี้ตอนกูไปจะเดินย้อนมันเอิงไปเลยด้นตาปลาออก ควายน้องก้าดวนนี้ต้องใจว่ามันนี่ไปตาด้นออก กูช่วยอมป้าวายตาด้นนู้